เฮ้ยระบบการเล่นนี่มันเวอร์เวอร์
ไปมึงออกไปเดี๋ยวกูไปประตูให้เดี๋ยวกูไปประตูให้ไปออกไปออก
ดี
โอ
ไปข้างนอก
เคมาแล้วกู
มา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 
เว้ยกูเอง
ส่งตัวไหลส่งตัวไหลส่งตัวไหล
คลิกขวาคลิกขวา
คลิกขวาคลิกขวา
ควายเลี้ยงโดกูเอา
เวลาคลิกขวาอ่ะอย่า ถ้าจะส่งไปหาใครอ่ะมึงหันหน้าตรงๆไปทางนั้นเลยแล้วไม่ต้องกดปุ่มเดิน
เกม
อ๋อ อันหน้าตรงๆเฮ้ยอะไรอ่ะเกม
โอ้ยโทษวะ
โอ้ยหลงตีนแม่ง
นี่ไงสัตว์
สวยสวยเว็บ
นี่เจอทีมชาติบราซิล
นี่ไงสัตว์
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงเซฟอะไรอ่ะเฮ้ยเอาเพื่อน
เฮ้ยซ้ำซ้ำเอ้
นี่ไงแล้วเซฟ
ย
เพื่อน
สวยจัด
เฮ้ย
แล้วกู
ไป
มามามาเว็บเว็บ
สวย
ไป
เอออย่างนั้นแหละ
เพื่อน
มือใส่ของโอ้โห
โอ้ยมึงเข้าใกล้กว่านี้เลยดิมึงยิงตรงนั้นดิยิงยากเว้ย
ไปใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยตัวคิวกระโดด
นี่กูรับได้เฮีย
โอ้ยเพื่อน ส่งให้กูปะวะ
โอ้ยเฮียมันเข้าหัว อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เรียบร้อย
again again
ไม่มีรับเลยมิตรบุก
เฮ้ย
เฮ้ยกดผิด
อ้าวชิบหายละ
เฮียละ กูเตะได้
สวยสวยสวย
กูอีกรอบนึงเตะอีกรอบโอ้
เพื่อน
เฮ้ยมาส่ง
กองหน้าปฏิหารย์อยู่นี่ โอ้กวินบินไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
ได้
ไอ้เหี้ยกระโดดหลบบอลไอ้เหี้ยหา เดี๋ยวมึงดู
เฮ้ยไหวปะวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้เกี่ยวอ่ะ วิ่งมาแล้วกูวิ่งมาแล้ว
กูกดผิด
เอ้าเชี่ย สวย
นี่ไง
ไอ้จังหวะนั้นแหละ
ไปยิง
เพื่อน
ต้องได้ต้องได้ต้องได้
เลยยิงเลย
นี่โก
โอ้สุด เฮ้ยมาอยู่นะแทนกูดิ
อ้าว โว
แบบ
กูอยู่หลังฮะ
โอโอ อ้าว
โอ้ยเหี้ย
ไม่ไงมา
เดี๋ยวกูไปเลี้ยงขึ้นมาฮะ
เอ้ย
โอ้โห กูง้างนานจัดโทษป่ะ
มึงกดคลิกขวาส่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราช่วยว่ะ เฮ้ย
เสียบบอล
เฮ้ยเฮ้ยเล่นเหี้ยอะไรอ่ะ
มาแล้วโดนกู
เกือบ
เว็บเว็บเว็บ
อ้าวควายโดนกูหลอก
เว็บเว็บ
กด
นี่เขาเรียกว่าชิปส่งอ้าวประตู
เอา
ชิปส่ง
โทษที
เฮีย
ชิปส่ง เหี้ยเตะเลย
เนื้อส่งให้ประตูกูโทษที โอ้
นี่
กองหน้า
เฮ้ยไป
สวยสวย
ตำนาน
ไปไป
เอ้าแล้วไม่มองอ่ะมองทำเหี้ยอะไรเล่า
เอา
เอาโง่
เฮ้ยตั้ง
โง่
โอ้
กูโง่กว่า
กูโดนแต่กูรับไหวกูรับไหว
ไอ้เหี้ยกูจี้ท่าโดดชิบหายโดดเป็นกบเลย
เอ้าเหี้ยเพื่อนกูเสียบเต็มตัวเลยสัตว์ เฮ้ยกูเหนื่อยเอ้าแล้วมึงให้มันทำไม
อะไร
เอา
อ่ะ
เอามึงให้โอกา
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงขับไปมากี่บาทอ่ะ
เอาไอ้ยังมึงดู
เฮีย เฮ้ยกูเป็นประตูนี้กู หายแล้ว
เอา skip ดิไม่ดูไม่ดู
เฮียไม่เป็นไร
โอ้โห กระโดดหลบบอลนะเอาไปประตูอ่ะรับไงอ่ะ
ก็กด spacebar เพื่อกระโดด
มาแล้วล่ะ มาแล้วลาปินยาเมา
อุ้ย
ขอบอล
เว็บ
หนังเป้งเขา
ไอ้เกม
เฮ้ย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 
ไอ้เฮียเกม
แป๊บ
เฮ้ย
กูงงปุ่มจอยมันรับยังไง
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเสียบฟิวเลย
โอเคได้ละ กูรู้ละ
มาเพื่อน
กูปุ๊บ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 เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ ไม่ไหวเลย ไอ้เหี้ยโหลนนี่มึงดู ไอ้เหี้ยมันเกตแต่เก่าอะโหลเรายังหนุ่มยังแน่นอะ
skip
มันน่าทำไมมันไปทางนั้นวะ
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อน เพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโอ้โหแม่งเด้งออกจากตีนไอ้เหี้ยแรงไป
เกมกองหน้าฟ้าประธาน
ทัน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  เย้เจ๊
มาแล้วดิ
เฮ้ย
เรียวเนลเมสซี่
โอ้ยมันแย่งเนี่ย
เย
เมสซี่เมส็ซี่เย้เอาละ
ด
เมสซี่เมสซี่
เฮ้ย
ส่งให้กูมีเฮอ่ะ
กระเมสซี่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 
เฮ้
โอ้ยมีเฮอ่ะ
โอ้กระ ไปดิไปดิ
เอาเว็บ เอาอะไรมันส่งไป
เฮ้ยกูเลี้ยงให้
เวฟไปเฮียแล้ว
ทางนู้น
ยังสวยเฮ้ยพวกมึงส่งไปไหนอ่ะ
มันส่งไปไหนอะกูไม่รู้ว่า
โอ้ stamina กูหมดแล้ว โอ้โห
โอ้ยยิงนิดเดียวนะ
ไอ้มันเลี้ยงลิงชิงบอลอ่ะ
เอาเลยเก็บ
เพื่อน
เตะ
นี่กูส่งมาเนี่ยยิงดิเอ้า
ยิง เออ
เหลี่ยมมาสามเหลี่ยมอ่ะ
เป็นไงละมึง
สวยจัดสวยจัด
บอกแล้วมันต้องเลี้ยงขึ้นนี่กูเลี้ยงยังโหดอ่ะ
เหี้ย
เฮีย
สามเหลี่ยมอ่ะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเหลี่ยม
โดนกูหลอกเป็นควายกูดูดิดะ
สามเหลี่ยมอ่ะมึงดูสามเหลี่ยมอ่ะ
เย็ด
เนี่ย สามเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกู assist แล้วกู assist ไงแล้วกู assist
เดิน 58 2 4 5 8วิมึงว่าทันปะ
เหี้ยผู้เล่นพรสวรรค์จัด
กูไม่ได้ยิงครับกู
ทันทันทัน
assist แค่นั้นแหละ
เฮ้ยปิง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 
กูมาแล้วโอ้โหกวินบินได้ไม่
โอ้โห
ไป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 
ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจจะเสีย เลี้ยงบอลแล้วเอาเฮ้ยเห็นมึงเดี๋ยว
เอา
ไปเดี๋ยวกูเข้าประตูให้ไป
ไปเฮีย
กูไปเองกูไปเอง
อ๋อเฮีย
เนี่
สวยสวย
ยไง
เว็บ
ผู้เล่นพรสวรรค์
ไปขึ้นไปเดี๋ยวกูไปเน่งกูไปเน่งไป
ตั้งไปต่อบอลตั้ง
มาแล้วมาแล้ว
ต่อบอล
อุ้ย
นี
นี่ไม่ต้องต่อแล้วโค้งๆเมื่อกี้กูเห็นนะ
่ 3 4โอ
ลูกแม่งโอ้ยเอ้ยเอ้ยฟังกู30
โอ้ย
วิแต้มเดียว
ได้ เอ้ยชิง overtime ชิง overtime
มันโค้งเหรอ
ปุ้ง
น่ะโค้งน่ะโค้งนิดนึง
โอ้
ปิงปิง
<laughs> นิดนึง
โห
ไอ้โล้นมันปิงไอ้โล้นมันปิง
เอ้ยมัน ping
เพจบอลเว้ยเพจบอลเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเพจบอลไม่
<laughs>
ใครวิ่งออกมา
กูเนี่ย
เข้าไอ้เหี้ยมึงเป็นประตูมึงจะออกมาทำไมวะ
เอาไอ้ที่เขาเรียกแทมโป้ไง
กู กะวิ่งไปสไลด์ไอ้เหี้ย
นี่สไลด์ไม่เริ่มมึง
นี่ไง
โล่งๆเลย
โอ้ยยังมีแต่ถุงมือไอ้สัตว์ กูเป็นเองไปเลยไปเลยกูไปเองกูไปเองลาบินยาเมาอ้าว
ลามียาเมาอ้าวลามียาเมา
สวยว่ะ
นี่ไง
อ้าวลามียาเมาลามียาเมา เมาตีน
ไปยิง
ตั้งยิงตั้ง
โอ้โห
โอ้โหยิงอย่างนี้
แม่งมันหันยากจังวะไอ้เหี้ยกูห
มาแล้วกูเองกูเอง
ันสุดเมาเลยไอ้เหี้ย
ใจจะเสียใจจะเสีย
เสียแล้วไอ้เหี้ย
รับดิรับดิ
เอ้ยเอ้ย
ไปกองหน้าฟ้าประธาน
โหเหี้ย
ไหนมึงส่งไปไหนวะน่ะ
มันโค้งขนาดนั้นวะ
ไอ้เตะเข้า โอ้
โอ้
โอ
ไม่เป็นไรเว้ยกูเพิ่งลงแมตช์แรกกูเพิ่งโดนซื้อตัวมา
โอเค
เนี่ยเรา
รอแป๊บรอแป๊บ
ไอ้เหี้ยเราแพ้ทีมชาติบราซิล
กูทีมชาติเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
ส่งมาดิ
อุ้ยคือกดผิดไอสัตว์เผื่อคลิกซ้ายแม่งใกล้
สวย
เดี๋ยวกูมันเตะมาทางนี้แหละกูรออย่างเงี้ย นี่ไงมาแล้ว เกม
เฮ้ยส่งสวยวะ
โก อ้าว
มันโค้งนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันโค้งไม่สุดว่ะ
เฮ้ยลองขวากูลองซ้ายอยู่
หลอกควายหลอกควาย
ไอ้เหี้ยอะไรมันไอ้เหี้ยอะไร
หลอกควายเหี้ยเล่นเป็นอเมริกันฟุตบอลเลย
ไอ้มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย วิ่งเลยไปเบบมึง
รับแล้วรับเองรับเอง
คลิกซ้ายไปเลย
นี่กูอยู่นี่กูลง
คลิกซ้ายไป สวยไปไปไป
ไอ้เหี้ยมันส่งยากจังวะในจอย
เออ
เฮ้ย
ที่มันเล่นเหมือนคนเตะบอลไม่เป็นไหนเหี้ย
ใครกลัว
เฮ้ย
พวกเราอะ <laughs> ตัวละคร
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ ไอ้ยาคีสลาตันเนี่ย
จักรยานอากาศจักรยานอากาศ
ไอ้ยาคีสลาตัน เฮ้ยมันดูอัคคีสลาตันนี่
เห็นแล้วไอ้เหี้ยผู้อยู่ว่าจักรยานอากาศ
เหี้ย
อากาศเฮียอะไร
จักรยานอากาศเขาเรียกว่าจักรยานอากาศ
เหี้ยโคตรเท่
อะไรกูเบียวเฮีย
ไปเอามากูจะเซฟ เหี้ยกองหน้ากองกลางกองหลังกูดีจัด
สวย
เอ้าเหี้ยกูก็ส่ง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยกู
สวยจัด
โอ้โหเมื่อกี้น่ะ
เล็งแบนซ้ายแล้วนะเมื่อกี้
ทะลุช่องทะลุช่อง
อ้าว
ลงขวาเอาโล่งโล่งโล่ง เฮ้ยเอากูได้
มาดิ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 มายิงดิ
โอ้โห
ต้องฝึกส่งในจอยละ
อย่าโดนยิงว่ะมาดิมายิงดิมายิงกูดิมายิงกู
ไอ้เหี้ย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เอ้าเหี้ย
เฮ้ยเราเล่นกันดีขึ้น รอบแรกว่ะ
เชียร์เราแม่งเก่งว่ะ สวยปั๊บ
โอ้ย
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอ้ยลาบิจาเมานี่ยิงเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเรามีมันต้องมาอยู่ปีกขวาไหมวะ
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ต้องกลัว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 ใจจะเสียใจจะเสียกูมาแล้วมา
เดี๋ยวมันส่ง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ยัง
เว็บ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 โยนมาเว็บ
ไปเพื่อนโยนไป
เอาเลยเอาเลยเตะเลยเตะเลยโอ้โหเกือบแล้วเฮ้ยกูบังกูบังกูบังกูบล็อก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 
อุ้ยนิดเดียวไอ้เหี้ย
อ้าว
งงอยู่มันงงอยู่มันงงอยู่
กูว่างงเหมือนกัน
เกมหลัง
มึงโยนมาดิมึงโยนมาดิมึงโยนมาดิโยน
ไม่ใช่ไหม
โยนไงวะ
คลิกซ้ายไปเลยอะคลิกซ้ายสูงสูง
เออกูเออตอนกูโยนกูว่าพลิกขา
อีกสายพ่อมาเล่นในจอยไอ้สัตว์
เออลืม
เล่นกูเล่นในจอย
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
พี่คุยจอยมีคิกเอ้ยหลอกสวยวะ
เออกดถูกกดผิด
เฮียไม่มาจะเฮ้ย
กลัวใจจะเสียใจจะเสีย
เฮ้ยสวยสวย
เอาเลย
อ้าว
เอาเอาเอา
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัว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 
วิ่งเลยป้ายสวย
เออสวย
ใจจะเสียใจจะเสียโอ้ยไม่ให้มันยิงสักลูกวะ
เออกูวิ่งชิงมาแล้วกูวิ่งชิงมาแล้ว
กองหน้ากองกลางกองหลังกูดี
จัดสวยจัด
ปึ๊บ
เกิน
ไอ้
มาแล้วโอ้โห
เต็มข้อ
ยิง
โล่งๆ
ไม่เข้าลำบากโอ้
โอ้โห
โอ้เสือหมา
ไม่เข้าหมา
หมาแดก
เอา
ไอ้ยังพูดไม่จบเลยเมื่อกี้ เว็บกูอยู่ใกล้นะ
เอา
เอาไปเพื่อน
สวย
นี่แหละกองหน้าดับโลก
เอ้าเฮีย
ลงลงลงเว็บจังหวะนั้นจังหวะนั้นแหละ
โลกตับโลกตับโลกตับ
ลง
มันออก
เฮ้ยเอา
ออกเกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูรออย่างนี้ เอาหู
เฮ้ย
โอ้โหเฮีย
เฮียเราต้อง สกอร์ให้แบบมันคอฝาโลงดีวะ
ตอกฝาโลงนะ
ออกฝาโลง เอา
ขึ้นไปเลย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 
เจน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 
แน่แน่
เจ็ด
โอ้โหเว็บโอ้โหสวยจัง
อุ้ยเตะบอลอุ้ยโอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยเป็นไงเจอกูแทงทะลุโอ้ยเหี้ยกูแทงทะลุสวยจัด
มีโค้งอ่ะ โอ้ ยเฮีย ทำไมมันไม่โค้งขนาดนั้นวะ
เอาอีกรอบไป
กูเองกูเองกูเอง
โทษทีไม่ได้ส่ง โอ้ยมาอีกแล้ววะ
โอ้เลยเฮ้ยกระโดดเตะไง
อ้าว บอลทันแลบ
โทษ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 
สูตรบอลทันแลบน้ำฝนที่กูสอนในกูไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึง
เฮ้ย เหี้ยแม่งเหี้ยล้มมวยสัตว์ ลาสินคาเมากู
ที่กูดู กูดูว่ากูเป็นประตูอยู่เว้ยไอ้เหี้ยกูเลยจะกด
มาตัว
spacebar ไปไอ้นี่
แปะ
เซฟบาเลยอ๋อแล้วเซฟทำไมมีเซฟด้วยไอ้ออกไปข้างนอกดิเกม
เอาเลย เฮ้ย1-1แล้วโหล
ไป
ตอกฝาโลงอ่ะ
กูไม่บอกกับปิดประตูอ่ะ
ไหนพวกตอกฝาโลง
เปิดจัด
10
9
อาจจะเป็นฮีโร่
8 7โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเข้าหัวกู
เฮ้ย
4
ไอ้เหี้ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงจังหวะนี้แหละไอ้เหี้ย
ตาไหลเลย
ว้าว7-7เบอร์ตองแย่เบบี้เข้าหัวกูเตะเข้าหัวกูดังป้อง นี่